สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่คุณทุกคนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา กุ้งมังกร กุ้งมังกรเบิ่นกุ้งลงลีเด้อพี่น้อง สามตัวหนึ่งมาเรียบร้อยนะครับ แบบหนึ่งบนแบบซาซิมิสามตัวเบิดบ่น้อบ่าวท้าวมื้อนี้เบิ่งมีแต่ตัวงามแบะมาเรียบร้อยนะครับ ใส่กับผักไอ้ผักนี่จากสวนยายครับมื้อนี้ผักโหระพาบักถั่วนะครับ กับผักกาดกับเพียแจ่วสูตรน้องสาวครับมื้อนี้น้องสาวจัดให้อีกแล้วนะครับ เอาบางท่านเพิ่นว่าเอามาให้แต่น้องสาวเฮ็ดให้ว่าซั่น <laughs> บ้านเจ้าของบ่มีว่าซั่นอ้าวบ้านบ้านบ่าวท้าวบ้านน้องสาวนี่น้องสาวอยู่กับพ่อครับพี่น้องบ่าวท้าวก็มากินอยู่บ้านพ่อนี่แหละเอาใต้ห่มม่วงบรรยากาศฟังฟังเสียงนกเขาขันไปนำมาบ่เว้าไรห่างพี่น้องจุดจวดแซ่บๆนำบ่าวท้าวนี่แกะออกเลยโอ้มีดผ่าอื้อเอาเสียงดังแหน่จังหน่อยครับพี่น้องพู้นนะเนื้อแน่นๆมาพี่น้องมาโอ้ยนะอื้อเนื้อหลายคักเดะนี่แต่ว่ากาบหลายกาบหลายเอ้ยโอ้ฮ้อนฮ้อนยังฮ้อนฮ้อนตัวนี้มาบัดนี้อืมแน่นๆเนี่ยบ้าแบบสุกกะคักคือกันเนื้อแน่นคักอีหลีเด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นใยเป็นใยออกอืมย่านบ่เผ็ดบ่แถมมาให้นำบรรยากาศมันแดด แดดแห้งข้างนอกในห่มมันก็เลยเป็นมืดๆจังหน่อยผักนี่คือกวบครับแน่แน่มากเลย ใช่เลย ถอยก่อนถอยก่อน ให้คนกินก่อน ว่ามันเบิดตัวหนึ่งฮะจะเบิดบิ่งหนึ่งตัวนี้พี่น้องโอ้ย สาวสีบ่ได้มานำไป ไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานคนละอำเภอตัวพี่น้อง จังว่าบ่ได้มากินนำกัน อืม เอา แมงวันสูงมันต่ำมากินอยู่พี่ อืม กัดให้เบิ่งก่อน โอ้เป็น เป็นก้อนเป็นก้อนเลย ไข่บ่ <laughs> ว่ามันไข่ เอา นี่โอ้ เต็มคำไปโหลดพี่น้อง เอาลงไปนี่ก่อน ให้ฝูงบินต่ำ ให้ฝูงบินต่ำมาทำคือ อืม อืม อืมงามครับ โอ้ โหเสียงสีดังขวกขวกเลยพี่น้องเอ้ย พูดนะ เนื้อมันเนื้อมันแน่น อื้อหือ ผุพึ่งใหญ่ออกเลย อันนี้เขาเรียกหยังยุ่มยวงมัน ยำหยาบยำหยาบมัน <laughs> ยำหยาบมัน นี่ ใส่มันก่อนนะ รอบก้อนนี่ ซาซิมิน้ำ ใส่ดิบพร้อม โอ้ยใส่สุกพร้อม อืม ผักกาดใหญ่เก็บแต่เช้านั่น เนี่ย ลมเย็นมากเลย อืมอืมอืม พวกหน่วยไป อืมมือว่างๆก็จับดีครับ หัว อืม แน่นครับ อยากได้แบบ แบบไตงุ่มๆนะพี่น้อง เอามาก้อยเต้นบ่พี่น้อง <laughs> อืม เนื้อแน่น เนื้อแน่น แซ่บๆยำกึดๆเลยพี่น้อง พี่น้อง ฟังเสียงนกเขาก็แซวแซวอยู่ อืม จังเอาไว้เจาะทีหลังพี่น้อง อืม เอ้าติดมือแล้ววันนี้ <laughs> ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง เอา เอาไปทางล่างไปทางล่าง อืม อืม ปาดพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเนื้อยังมีเลย เอาไปจ่อไปจ่อ เนี่ย เบิ่ง แกะออกมาก่อน โอ้ย คือดึงยากครับคุณนะ เพื่อสิดึงออกมาได้ดังสวดสวดเลยเด้อพี่น้อง นะ ปาด เอา ขอ ขอเวลา ขอเวลาพี่น้อง <laughs> โอ้เส้นอยู่หลัง เอา เอาออกเส้นอยู่หลัง โอ้ยพี่ สุกโพดวะ อืม เนื้อมันแน่นหลาย ดังแซ่บแซ่บเลยพุ่นน่ะ อืม ลมเย็นๆ ใครอยู่มื้อนี้เมนูบ่มี บ่มีข้าวบ่ยำขี้หินพี่น้อง ให้มันกินกับไอ้ ผักนี่ก็ สลัดกรอบผักกาดแก้วพี่น้อง แห้งแซ่บ เอาไปเอือบเอาไปเอือบแล้วย่างลองมึงหมัก สิลองมึงดู อืม สดอัน สดน้ำจิ้มใช่ไหม มันจังจวดพี่น้อง <coughs> โอ้ย เหลือแต่อยู่หัว เดี๋ยวมั่ง มั่งที่หลังพี่น้อง อยู่หัว อืม น้ำตาได้ออกไปเนี่ย <laughs> คันบ่สดใส่ก็บ่เผ็ด คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ ต้องให้มันเผ็ดๆจักหน่อย เบิ่นเป่าเด้อพี่น้อง <laughs> ฮูฮา เช็ดออกจักหน่อยก่อนพี่น้อง เปื้อน เอาเรียบร้อย เพียง เหลือหัว อืม เหลือหัวเอาไปแกะที่หลังพี่น้อง โอ้น้ำจิ้มกระจวดจาดครับ สุดยอดอีหลี เบิ่ง ข้าเขียว ผักข้าแต่เขียว คือว่าเนาะพี่น้องเนาะอายุหลายขึ้นเพิ่นว่าแขวห่างแม่นอีหลี ไปว่าแต่ผู้เฒ่าแขวเจ้าบ่ดี <laughs> เออมันมาแขวเจ้าของเริ่มแล้ว นะครับ แขวดีก็เริ่มใส่งานหนักก็เริ่มไปนำแล้วพี่น้องเอาจะ กินกุ้งมังกรนะครับหนึ่งกุ้งมังกร ใส่กับน้ำจิ้ม แซ่บๆจวดๆรสเด็ดโอ้สดเกือบเบิดตัวพี่น้อง คันบ่สดมันก็บ่จวดมันก็บ่ซวงนะครับพี่น้องว่า บ่แซ่บท้องบ่ว่าซั่น ก็บ่แซ่บปานใดพี่น้องก็ธรรมดานะครับคันกินบ่เผ็ดทุกมื้อนี้มันก็เป็นท้องอืดจักหน่อย นะครับแต่ว่าคันกินเผ็ดลงไปมันก็จวดจาดโลด เอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่จะติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับทุกคลิป ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับพี่น้องไปเห็นอยู่ใน TikTok บ่าวท้าวบ่เคยเล่น TikTok ครับพี่น้องแล้วก็อยู่ในทาง Facebook Fanpage บ่าวท้าวเล่นอยู่นะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมทาง Facebook Fanpage แล้วก็ทางช่อง YouTube Hagna Channel นะครับพี่น้องหลายๆท่านเพิ่นก็แจ้งมาอยู่ว่าเห็น เขาปลอม คือหมายความว่าเขาก๊อปไปนะครับก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆนะครับที่แจ้งข่าวแจ้งข่าวนะครับเนาะหลายช่องทางนะครับที่พี่น้องติดตามรับชมบ่าวท้าวก็ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องเอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องนะครับใต้ห่มม่วงครับมื้อนี้ทั้งนอกแสงแดดนะครับมื้อวานฝนตก ฝนตกแห้งอยู่พี่น้องโอ้ เว้าก็สิเว้าน้ำเป่งเบิดแล้วจนได้ยามลี นะครับปลาก็บ่ลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ามีแต่กุ้งลง <laughs> อ้าวกุ้งนี่ซื้อเพิ่นมาเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ลงดีนะครับเอาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับคลิปนี้มักกะไลถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ